สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำเสนอ Microbiology with air pollution การใช้จุลินทรีย์ดูดซับมลพิษในอากาศ มลพิษทางอากาศ หมายถึง ภาวะอากาศที่มีสารเจือปนอยู่ในปริมาณที่สูงกว่าระดับปกติ เป็นเวลานานพอที่จะทำให้เกิดอันตรายแก่มนุษย์ สัตว์ พืช หรือทรัพย์สินต่างๆ อาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อากาศเสียที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเป็นอันตรายต่อมนุษย์น้อยมาก เพราะแหล่งกำเนิดอยู่ไกล และปริมาณที่เข้าสู่สภาพแวดล้อมของมนุษย์และสัตว์มีน้อย กรณีที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ได้แก่ มลพิษจากท่อไอเสียของรถยนต์ โรงงานอุตสาหกรรม ด้านการเกษตรจากการระเหยของก๊าซบางชนิด ซึ่งเกิดจากขยะมูลฝอยและของเสียเป็นต้น ประเภทมลพิษ สารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย เช่น เบนซีน โทลูอีน ฟอร์มาลดีไฮด์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และไนโตรเจนออกไซด์ ซึ่งเป็นสาเหตุของฝนกรด ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ ซึ่งเป็นแหล่งของกลิ่นเหม็นเน่า โลหะหนัก เช่น ปรอท แคดเมียม ตะกั่ว จุลินทรีย์คืออะไร คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เช่น แบคทีเรีย รา ยีสต์ โปรโตซัว และไวรัส พบได้ในสิ่งแวดล้อมทั่วไป รวมถึงในร่างกายของสิ่งมีชีวิต บางชนิดมีประโยชน์ เช่น ใช้ในการหมักอาหาร หรือการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ขณะที่บางชนิดอาจก่อให้เกิดโรค
ชนิดของจุลินทรีย์ ซูโดโมแนส พูทิดา สามารถกำจัดสารอินทรีย์ระเหยง่าย ไทโอบาซิลลัส ใช้กำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ อัลคาลิเจอเนส ช่วยกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ บาซิลลัส มีความสามารถในการดูดซับโลหะหนัก เทคโนโลยีชีวภาพเพื่อการบำบัดอากาศ หนึ่ง ไบโอฟิลเตอร์ จุลินทรีย์ที่เกาะอยู่บนวัสดุกรอง เช่น ไม้ ถ่าน หินภูเขาไฟ อากาศที่ปนเปื้อนถูกปล่อยผ่านไบโอฟิลเตอร์ จุลินทรีย์จะย่อยสลายสารมลพิษเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่เป็นอันตราย เช่น คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ นิยมใช้ในการกำจัดสารอินทรีย์ระเหยง่าย และกลิ่นจากโรงงานได้ สอง ไบโอสครับเบอร์ ใช้จุลินทรีย์ในน้ำหรือของเหลวเพื่อดักจับและย่อยสลายมลพิษ อากาศที่ปนเปื้อนจะถูกพ่นด้วยของเหลวที่มีจุลินทรีย์จับก๊าซพิษทำให้จุลินทรีย์ย่อยสลายได้ง่ายขึ้น มีประสิทธิภาพดีในการกำจัดก๊าซที่ละลายน้ำได้ เช่น แอมโมเนีย และไฮโดรเจนซัลไฟด์
สาม Biodigger Biodigger นะคะ คล้ายกับ Biofilter แต่ใช้ระบบน้ำหมุนเวียน เพื่อรักษาสภาวะที่เหมาะสมให้กับจุลินทรีย์ จุลินทรีย์เกาะอยู่บนวัสดุรองรับ เช่น พลาสติกเซรามิก หรือถ่านกัมมันต์ เหมาะสำหรับการบำบัดก๊าซที่เป็นกรดหรือเบส เช่น ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และแอมโมเนีย ข้อดี หนึ่ง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ใช้สารเคมีอันตราย ลดการปล่อยของเสียสู่ธรรมชาติ ไม่ก่อให้เกิดมลพิษทุติยภูมิ เช่น สารตกค้างจากกระบวนการบำบัด สอง ประหยัดพลังงานและต้นทุนต่ำ ใช้พลังงานน้อยกว่ากระบวนการบำบัดทางกายภาพและเคมี เช่น การดูดซับด้วยถ่านกัมมันต์ หรือการเผาทำลาย ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานต่ำ เนื่องจากจุลินทรีย์สามารถเจริญและเพิ่มจำนวนได้เอง สาม ประสิทธิภาพสูงในการกำจัดมลพิษทางอากาศ สามารถย่อยสลายสารอินทรีย์ระเหยง่าย และก๊าซพิษ เช่น ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แอมโมเนีย ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากกระบวนการผลิตและของเสีย สี่ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี สามารถใช้กับแหล่งกำเนิดมลพิษที่หลากหลาย เช่น โรงงานอุตสาหกรรม โรงบำบัดน้ำเสีย และฟาร์มปศุสัตว์ สามารถปรับแต่งสายพันธุ์จุลินทรีย์ให้เหมาะสมกับมลพิษแต่ละประเภท ห้า ช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศ ช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจก เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ และมีเทน กระบวนการบางประเภท เช่น ไบโอฟิลเตอร์ สามารถใช้วัสดุธรรมชาติ เช่น ไม้ เปลือกมะพร้าว หรือหินภูเขาไฟ ซึ่งช่วยลดขยะและนำวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่
ข้อเสีย หนึ่ง ต้องควบคุมสภาวะแวดล้อมอย่างเหมาะสม จุลินทรีย์ต้องการสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม เช่น อุณหภูมิ ค่า พี เอช เพื่อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากสภาวะแวดล้อมไม่เหมาะสม เช่น อากาศแห้งเกินไป หรือมีอุณหภูมิสูงเกินไป จุลินทรีย์อาจจะตายหรือทำงานได้ไม่เต็มที่ สอง ประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับชนิดของมลพิษ ไม่สามารถกำจัดมลพิษได้ทุกประเภท โดยเฉพาะสารเคมีที่เป็นพิษสูง หรือสารอนินทรีย์บางชนิด เช่น โลหะหนัก อาจต้องใช้จุลินทรีย์เฉพาะทางหรือดัดแปลงพันธุกรรม เพื่อกำจัดมลพิษประเภทนั้น ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูง ต้องมีการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง จุลินทรีย์ต้องได้รับสารอาหารที่เหมาะสม เพื่อคงประสิทธิภาพในการบำบัด และต้องมีการตอบสนองการบำรุงรักษาอุปกรณ์ เช่น ไบโอฟิลเตอร์ และไบโอสครับเบอร์ อย่างเหมาะสม สี่ ใช้พื้นที่ค่อนข้างมาก ระบบบำบัดเช่น ไบโอฟิลเตอร์ และไบโอสครับเบอร์ มักต้องใช้พื้นที่ขนาดใหญ่ โดยเฉพาะหากต้องการกำจัดมลพิษในปริมาณมาก ไม่เหมาะสมสำหรับโรงงานหรือสถานที่ที่มีพื้นที่จำกัด ห้า เกิดการสะสมของตะกอนชีวภาพ การเจริญของจุลินทรีย์อาจทำให้เกิดการอุดตันในระบบกรอง ส่งผลให้ประสิทธิภาพลดลง และต้องทำความสะอาดบ่อยครั้ง หก ใช้เวลานานกว่ากระบวนการทางเคมีหรือกายภาพ กระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ใช้เวลานานกว่าการบำบัดด้วยสารเคมีหรือการดูดซับด้วยถ่านกัมมันต์ ในบางกรณีใช้ระบบเสริม เช่น การกรองอากาศเชิงกล หรือกระบวนการออกซิเดชันทางเคมี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ห้า เกิดการสะสมของตะกอนชีวภาพ การเจริญของจุลินทรีย์อาจทำให้เกิดการอุดตันในระบบกรอง ส่งผลให้ประสิทธิภาพลดลง และต้องทำความสะอาดบ่อยครั้ง หก ใช้เวลานานกว่ากระบวนการทางเคมีหรือกายภาพ กระบวนการย่อยสลายของจุลินทรีย์ใช้เวลานานกว่าการบำบัดด้วยสารเคมีหรือการดูดซับด้วยถ่านกัมมันต์ ในบางกรณีใช้ระบบเสริม เช่น การกรองอากาศเชิงกล หรือกระบวนการออกซิเดชันทางเคมี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ